วันที่ฉันร้องไห้เธอเข้ามากอดตัวฉันเอาไว้แล้วตอนนี้ฉันแม่งนึกถึงภาพตอนที่เธอเข้ามาแล้วมากอดฉันไว้ฉันไม่คิดถึงทุกๆอย่างจนตอนนี้ช้ำรักเธอเข้าใจกันไหมถ้าพูดแล้วมันไม่เห็นภาพก็มาดูตอนนี้ว่าฉันยำใจไหม ฉันก็คิดถึงเธอภาพเธอวันก่อนฉันยังจำได้แล้วเธอนั้นไปฉันแม่งร้องไห้ดึงเธอกลับมามันคงไม่ง่ายตัวเธอเปลี่ยนไปฉันแม่งก็โคตรเศร้าวาดไว้หลายอย่างแต่กลับทำมันพังฉันเข้าใจแหละว่าเธอไม่ได้รักแต่พออีกสักพักแล้วเธอก็จากไป ฉันไม่เคยคิดว่าวันนี้เธอจะทิ้งแต่เพราะว่าตัวฉันต้องยอมรับความจริงให้ได้
ฉันไม่เคยคิดว่าวันนี้เธอจะทิ้งแต่เพราะว่าตัวฉันต้องรับรับความจริงให้ได้
เธอเข้ามาเข้ามาเป็นความทรงจำแต่ถ้าให้ฉันลืมมันคงลืมไม่ง่ายอ่ะ
เธอเข้ามาเข้ามาเป็นภาพทรงจำแต่ถ้าให้ฉันลืมมันคงลืมไม่ง่าย
ปล่อยทุกร่างไปไปทุกความทรงจำแต่ถ้าเอาเธอกลับมามันก็คงไม่ได้อ่ะ
ปล่อยไปทุบล้างปล่อยไปทุกความทรงจำแต่ถ้าเอาเธอกลับมามันก็คงไม่ได้
เอ้ย อ๋อ ฉันเลือกปล่อยเธอไปกับความทรงจำให้เธอนั้นไปดีฉันก็ดีใจมากอ่ะ
ฉันก็เลือกปล่อยเธอไปกับความทรงจำให้เธอนั้นไปดีฉันก็ดีใจ
อ่า โอเค
To every night, every day ในวันที่มีเธอมาก่อน
มาก
Try not to cry what you say และหลังจากนี้เธอก็ไปตลอดและเอาจริงๆฉันก็แค่ทำงานไม่มีเวลามาปลอบเธอฉันยังจดจำในทุกๆคำทุกคืนยังฝันถึงแต่เธอ I better know you miss her ขออีกสักครั้งแค่ได้เจอยังภาวนากับเดือนและดาวให้คืนคืนนั้นเป็นภาพเบลอ I get the one in my life ว่าเป็นเธอ don't know กับสิ่งที่ฉันได้ทำลงไปคงเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอต้อง go
เอ้ย ฉันยังจดจำและยังคิดถึงเรื่องราวทุกอย่างในอดีตถ้าย้อนกลับไปไปลบเรื่องราวทุกอย่างที่ฉันเคยทำผิดมันคงมีสิทธิ์ที่เธอจะรักตัวฉันคนนี้ก็อีกนิดแต่จบสุดท้ายตัวฉันต้องยอมเพราะตัวฉันนั้นคงหมดสิทธิ์
ฉันยังจำได้ตลอดจำอยู่ทุกคืนวัน คิดถึงตลอดไม่อาจลบเลือนมัน เพราะว่าเธอทำให้ฉันยิ้มได้จากที่เคยร้องไห้จากที่เคยจมปลักมาตลอดบทสุดท้ายเธอก็จากเกินไปห่างกันไกลไม่เคยคิดว่าเราจะห่างไกลกันแต่ว่าในที่สุดทำไมกันจะกลายเป็นคนขี้แพ้ที่คนมันมองแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกไปเถอะขอให้เธอได้เจอคนที่ดีเรื่องทั้งหมดฉันเป็นคนที่แพ้และก็กลายเป็นตัวเธอที่วินและเรื่องนี้ทำให้ฉันได้รู้ว่าคนที่แพ้มีแค่รางวัลปลอบใจและเรื่องที่เธอเคยทิ้งฉันฉันสัญญาว่าจะไม่เอาไปบอกใคร